สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับวันนี้หลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ในตอนที่ 5 จบกันลงไปแล้วครับถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาดูว่าในซีรีส์ตอนนี้มี Easter egg อะไรให้ค้นหากันบ้างครับกับ 34 Easter egg reference จุดสังเกตในซีรีส์ Secret Invasion มหันตภัยอำพรางตอนที่ 5 เก็บเกี่ยว 1 UKN 24 News ในซีนเปิดเรื่องครับเราจะได้เห็นเตียงพยาบาลฉุกเฉินที่พาประธานาธิบดีริกสันเข้ามาในห้องผ่าตัดแบบเหงาๆเลยครับคือมันดูยังไงก็ไม่สมฐานะตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับอบต.แถวบ้านเนี่ยถ้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังมีคนไปให้กำลังใจเยอะกว่านี้เลยครับและในซีนที่ฟิวรี่แงะไปดูข่าวในทีวีจากตอนที่แล้วที่เผยให้โลกเห็นสโคอย่างเทโรสเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าช่องข่าวที่ฟิวรี่ดูอยู่นี่ก็คือ UKN 24 News ซึ่งเป็นช่องข่าวช่องเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ CIA เพสคอตดูข่าวการก่อการร้ายในตอนที่ 1 นั่นเองครับและเราจะเห็นฟิวรี่ลากเก้าอี้เข้ามาเฝ้าหน้าห้องด้วยตัวเองแบบนี้ด้วยความไม่ไว้ใจในสถานการณ์ครับคือเห็นแล้วก็ยิ่งอีหยังว่าแล้วคือว่าบอดี้การ์ดประธานาธิบดีคนอื่นเนี่ยไปไหนหมดเนี่ยหรือว่าพักกินก๋วยเตี๋ยวกันพอดี 2G ข้ามมาที่ซีนประชุมหน่วยภารกิจของพวกกราวิดนะครับเราจะได้เห็นเพกอนเรียกกราวิดว่า G ครับ
ท่านควรภูมิใจจี
ก็คงเป็นการเรียกแบบชื่อย่อของกาวิดนั่นแหละครับซึ่งเราจะเคยได้ยินเขาเรียกแบบนี้กันมาแล้วจากในตอนที่ 1 นั่นเองครับ
ฟิวรี่อยู่ในเมืองจี
นะฮะ ก็ประมาณนั้น
3 DNA ของพวก Avengers ต่อเนื่องกันครับนอกจากบทสนทนาที่พาให้แตกคอกันระหว่างเพกอนกับกราวิดและในช่วงหนึ่งของบทสนทนาเนี่ยเราจะได้รู้จริงๆสักทีว่างานเก็บเกี่ยวที่ว่านั้นก็คือการที่กราวิดส่งเพกอนไปหา DNA ของพวก Avengers นั่นเองครับ
ท่านบอกผมว่าฟิวรี่ซ่อน DNA พวกอเวนเจอร์สไว้ แต่ไม่เจอเลยทุกที่ที่ท่านบอกให้ไปหา
ซึ่งก็คือ DNA ของพวก Avenger ในสมรภูมิในการสู้รบสุดท้ายในหนัง Avenger Endgame นั่นเองครับ 4 CUV News ข้ามมาที่ซีนที่ลอนดอนนะครับในห้องทำงานของผู้อำนวยการ MI6 นี่นะครับเราจะได้เห็นว่าแกกำลังเปิดดูข่าวเหตุการณ์เมื่อตอนที่แล้วอยู่นั่นแหละครับและจะเห็นว่าช่องข่าวที่แกดูเนี่ยเป็นช่อง CUV News ช่องเดียวกับในตอนที่ 2 และเป็นช่องเดียวกับในซีรีส์ WandaVision ตอนที่ 4 นั่นเองครับ 5 เดริกเวทเทอร์บี้และในซีนเดียวกันนั่นแหละครับเราจะได้เห็นซีนเปิดตัวเดริกเวทเทอร์บี้ที่เป็นผู้อำนวยการของ MI6 ที่แสดงโดยโทนี่เคอร์แรนที่เคยปรากฏเป็นรูปภาพไปเห็นกันมาแล้วในตอนที่ 3 และเป็นภาพโฮโลแกรมในตอนที่ 1 นั่นเองครับและซีนนี้นะครับเราจะได้เห็นความเด็ดขาดดุดันของป้าซอนย่าและเราจะได้สังเกตเห็นไปด้วยว่าผอ.เดริกเนี่ยแกมีรสนิยมใส่ถุงเท้าให้มัน match กับสีผมสีหนวดของแกอีกด้วยนั่นเองครับ 6 ตู้เพลงข้ามมาที่ซีนที่พวกสโครตีกันเองที่สโครอสในซีนที่กราวิดคืนร่างเป็นสโครและใช้แขนที่เปลี่ยนเป็นกรูทต่อยบีโทนี่นะครับเราจะได้เห็นอะไรแวบๆตรงนี้ครับก็คือตู้เพลงครับซึ่งตัดมาที่ซีนนี้จะเห็นชัดกว่าครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูในหนังกัปตันมาเวลเนี่ยในซีนบนยานอพยพของพวกสโครเนี่ยเราจะได้เห็นตู้เพลงนี้เหมือนกันเลยครับอาจจะบ่งบอกว่าพวกสโครเนี่ยก็เป็นอารยชนที่มีดนตรีการในกมลสันดานที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนั่นเองครับ
สนุกกับคอนเสิร์ตต่อไปนะ
7Y42A ตัดมาที่ซีนที่ฟิวรี่เดินขึ้นตึกมานี่นะครับเราจะได้เห็นซีนไขกุญแจประตูห้องที่จะเผยเห็นตัวเลขรหัสบนกุญแจชัดๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งทีแรกเนี่ยผมก็นึกว่าจะเป็นเลขรหัสเลขที่เล่มของ comic ที่เกี่ยวข้องสักเล่มหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยแต่พอเอาไปหาข้อมูลจริงๆเนี่ยไม่เจอครับกลับเจอว่า Y42A เนี่ยมันเป็นชื่อรุ่นของ Key Bank หรือกุญแจเปล่ายี่ห้อเยลนั่นเองครับคือไม่มีอะไรครับซีนนี้สปอนเซอร์เข้าล้วนๆเลยครับเนาะซึ่งถัดไปเนี่ยเราก็จะเห็นซีนที่ป่านิกเอานิ้วโป้งหลบให้เห็นยี่ห้อกันแบบนี้ด้วยเนาะ 8 บริสตันในสงครามโลกครั้งที่ 2 มาที่ซีนที่ไกอาเริ่มบทสนทนากับฟิวรี่เธอจะพูดถึงความหมายของรูปภาพในสถานที่นี้ที่เป็นที่เดียวกับที่เราเห็นฟิวรี่รวมพลพวกสโคในตอนที่ 2 นั่นแหละครับโดยที่ฟิวรี่เริ่มอธิบายความแบบนี้ครับ
สงครามโลกครั้งที่สองพวกนาซีทำลายละแวกนี้จนราบเป็นหน้ากลอง
ซึ่งถามว่าเมืองบริสตันในตอนนั้นเนี่ยโดนถล่มเละขนาดไหนก็ตามภาพเลยครับเละขนาดนี้ครับซึ่งมันจะเป็นการที่โดนโจมตีด้วยการทิ้งระเบิดทางอากาศในช่วงเดือนมิถุนายนในปี 1944 นั่นเองครับ 9 ผู้อพยพจากหมู่เกาะเวสต์อินดีและต่อเนื่องกันครับเราจะได้ยินฟิวรี่สาธยายต่อแบบนี้ครับ
ต่อมาบริสตันก็กลายเป็นที่ลี้ภัยของผู้อพยพจากหมู่เกาะเวสต์อินดี
ซึ่งหมู่เกาะเวสต์อินดีก็หมายถึงประเทศที่อยู่แถบทะเลคาริบเบียนตามในรูปนี้นี่แหละครับและผู้อพยพที่ว่าเนี่ยจะเริ่มเข้ามาในช่วงปี 1948 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงได้ 3 ปีครับโดยจะมีการเรียกผู้อพยพรุ่นที่เข้ามาในช่วงปี 1948 ถึง 1971 ว่า Windrush Generation เพราะพวกนี้เนี่ยอพยพมากันด้วยเรือ HMT Empire Windrush นั่นเองครับและสาเหตุการอพยพของพวกแคริบเบียนนี้นะครับก็คือถูกเอาเข้ามาเป็นแรงงานที่กำลังขาดแคลนในช่วงที่อังกฤษฟื้นฟูบ้านเมืองเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นแหละครับก็เลยต้องเกณฑ์แรงงานจากประเทศแคริบเบียนโดยกระจายไปเป็นแรงงานคนขับรถคนทำความสะอาดและพยาบาลซึ่งหลายคนในผู้อพยพเนี่ยก็ยังเคยทำหน้าที่ในกองทัพอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยนั่นเองครับ 10 เทโรสตายบนถนนต่างเมืองยังอยู่ที่เดิมครับในบทสนทนาของทั้งคู่ครับช่วงที่ฟิวรี่พูดถึงมรณกรรมของเทโรสไกอาจะแทรกขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มีอารมณ์ไม่รู้เพราะเคืองที่ฟิวรี่ทิ้งศพพ่อตัวเองไว้กลางถนนด้วยหรือเปล่านะครับแบบนี้เลยครับ
พอแค่นั้นแหละพ่อตายบนดินแดนต่างดาวบนถนนต่างเมือง
ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นซีนที่ไกอากอดศพพ่อร้องไห้กลางถนนที่ไม่ได้อยู่ในซีรีส์ตอนนี้นั่นเองครับไม่รู้ว่าตัดออกทำไมเหมือนกันนะครับแต่มันก็จะแสดงให้เห็นว่าไกอาเนี่ยคงจะมาหลังเหตุการณ์ที่ฟิวรี่ชิงหนีไม่ยอมเอาศพเพื่อนไปด้วยไม่นานเท่าไหร่นั่นเองครับ 11 ฟอร่าโคโรซัสยังต่อกันในซีนเดิมครับที่ฟิวรี่ถามอีกว่ากาวิกเก็บ DNA อะไรมาได้ไกอาจะตอบไปแบบนี้ครับ
มีตัวอย่างแค่ไม่กี่อันเข้าออฟซิเดียนฟอราโคลาซัส
ซึ่งคอออฟซิเดียนเนี่ยทุกคนคงจำได้กันหมดแหละครับ
น่าเหนื่อยใจ ชิงมณีมา
แต่สำหรับคนที่ลืมนะครับฟอร่าคอร์ซัสคือชื่อสายพันธุ์ของกรูทที่เราจะเห็นว่าระบุไว้ในข้อมูลที่ไกอาเปิดดูในตอนที่ 2 และในหนังการเดียนภาคแรกเนี่ยก็ระบุไว้แบบนี้เหมือนกันเลยครับ ก็อาจจะแปลเป็นภาษาไทยสลวยๆได้ว่ายักษ์ปรึกษาบ้าเกมได้หรือเปล่าวะแต่มันก็สงสัยอยู่นิดเดียวครับว่าทำไมไกอาไม่ได้บอกให้ครบว่ามีของฟอสบีดแล้วของเอ็กติมิสด้วยวะครับแม่ทำมามีมากึกมากัก 12 Cake or Death ข้ามมาที่ซีนที่ป้าซอนย่าแกมาเยี่ยมผัวเมียสโคดาวตันนี่นะครับในช่วงท้ายของคำพูดแนะนำตัวแกมข่มขวัญสุดปั่นของป้าแกเนี่ยป้าแกจะพูดแบบนี้ครับ
แล้วแต่จะเลือกแบบไหนตายหรือสบาย
ซึ่งถ้าไปฟังในซาวด์แทร็กเนี่ยป้าแกจะพูดแบบนี้ครับ
It's really just a matter of taste, cake or death.
และไอวอรี่ Cake or Death เนี่ยมันมีที่มาจากเอ็ดดี้ลิซาร์ดหรือชื่อในวงการคือซูซี่ครับที่เป็น stand-up comedy เดี่ยวไมโครโฟนชื่อดังชาวอังกฤษและในโชว์ของเขาในปี 1997 ที่ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับซึ่งโชว์นั้นก็จะมีชื่อว่า Dressed to Kill จะมีมุกอยู่มุกหนึ่งครับที่เป็นมุกที่โด่งดังที่สุดของเจ้าตัวด้วยครับที่ชื่อ Cake or Death โดยที่จะเป็นมุกล้อเลียนเสียดสีศาสนาคริสต์นิกาย Church of England นั่นเองครับ
Cake or death? Cake, please. You're lucky I'm Church of England. Cake or death? Cake, please.
ป้าแกก็เลยเบียวเอามาใช้เป็น choice ให้เลือกระหว่างอยู่หรือตายในซีนนี้นั่นเองครับแหม่ป้าแกนี่เอาทุกทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบียวนิยายหรือเบียวตลกครับ 13 ภาษาสโครในพิมพ์เขียวข้ามมาที่ซีนป้าสัญญาแกยื่นพิมพ์เขียวเครื่องประสาน DNA สร้างซูเปอร์สโครให้สโคโรซ่านี่นะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นข้อความภาษาสโครอยู่ตรงนี้ครับถ้าใครอยากรู้ว่าเขียนไว้ว่าอะไรเนี่ยก็ลองเอาไปแกะอ่านกันได้ตามสะดวกเลยครับแนบตัวแปลไว้ให้แบบนี้แล้วครับ 14 ริกเมซันข้ามมาที่ซีนที่ฟิวรี่ขึ้นรถมาขึ้นเครื่องบินนี่นะครับเราจะได้เห็นคนที่เหมือนจะคุ้นๆหน้าโผล่มาแบบนี้ครับซึ่งถ้าเข้าไปดูในเครดิตเนี่ยพี่แกจะเป็นตัวละครที่ชื่อริกเมสันที่แสดงโดย OT แฟกเบนแม่ดูชื่อแล้วน่าจะรวยครับเพราะขยันทำงานขยันทำ OT แน่ๆเลยครับซึ่งถ้าไม่นับมุกแป๊กๆที่เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นะครับแกเนี่ยจะเป็นตัวละครเดียวกับที่เราเคยเห็นเขามาแล้วในหนังแบ็กวีโดที่เป็นตัวละครอดีตทหารที่ผันตัวมาขายของเถื่อนในตลาดมืดแบบ free order ข้ามชาติกันเลยครับซึ่งก็หมายความว่ารอบนี้เนี่ยฟิวรี่คงใช้บริการให้เขาหาเครื่องบินมาให้แบบนี้นี่เองครับแม่ก็ขนาดยานควินเจ็ตยังไปขโมยมาให้นาตาชาได้
อยู่บนยานควินเจ็ตที่ถูกขโมยกับสี่อาชญากรของโลก
นะภาษาอะไรกับเครื่องบินแบบนี้ครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราอาจจะตั้งข้อสังเกตได้แบบนี้หรือเปล่าครับว่าการที่ซีรีส์พูดถึงเดคอฟในตอนที่ผ่านมาการปรากฏตัวของริกในตอนนี้เหมือนมาเวลเนี่ยกำลังสะกิดต่อมให้เรารื้อฟื้นความทรงจำเรื่องราวเกี่ยวกับพวกสายลับแบ็กวีโดเพื่อปูไว้ไปสู่หนัง Thunderbolt ในอนาคตหรือเปล่าครับเพราะในหนังเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่เกี่ยวกับแบ็กวีโดอยู่ในหนังเรื่องนั้นด้วยนั่นเองครับ 15 ยาน Helicarrier ต่อเนื่องกับซีนที่ปรากฏตัวของริกนะครับเราจะได้ยินนิกตอบคำทักทายริกแบบนี้ครับ
คงดีกว่าเยอะถ้าเป็นยานเฮลิแคริเออร์
ซึ่งมันก็เป็นยานรบของชิลที่เรารู้จักกันอยู่แล้วครับจากหนังอเวนเจอร์หรือรุ่นที่ใหม่หน่อยแบบใช้เครื่องยนต์รีพัลเซอร์แทนใบพัด
ด้วยพลังเครื่องยนต์รีพัลเซอร์ใหม่ของเราเขาชี้แนะเพิ่มเติมนิดหน่อยหลังจากดูเครื่องกังหันเก่าของเราอย่างละเอียด
สตาร์กเลย
ก็พังชิบหายหมดแล้วในหนังกัปตันอเมริกาวินเทอร์โซลเยอร์ครับและที่เหลือแบบเครื่องยนต์ใบพัดรุ่นเก่าเนี่ยก็ถูกเข็นเอามาใช้อีกครั้งในหนังอเวนเจอร์ Age of Ultron ครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเห็นครั้งสุดท้ายที่หมายถึงลำที่เข้ากรุไปแล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ มันเข้ากลุ่ไปแล้ว
แต่เราเนี่ยจะเคยเห็นครั้งล่าสุดจริงๆก็ลำที่โดน TVA ลบทิ้งมาที่ไม่รู้ว่าลบมาจากไทม์ไลน์ไหนใน The Void จากซีรีส์โลกินั่นเองครับ 16 วอยร่าต่อเนื่องกันครับในซีนที่ริกจะโยนอะไรสักอย่างมาให้นิกริกพูดขึ้นแบบนี้ครับ
โอ้ก่อนที่จะลืมฮัชชา
ซึ่งฮัชชาในภาษาไทยเนี่ยเราจะได้ยินในภาษาอังกฤษว่าแบบนี้ครับ
Oh, before I forget, voila.
และไอวอรีวอยล่าที่แกอุทานขึ้นก่อนโยนของให้นิกเนี่ยเป็นคำที่ไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษเลยครับแต่มันจะให้ความหมายประมาณว่านี่ไงหรือนั่นไงซึ่งคำคำนี้จะเป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศสครับ 17 พาสปอร์ตฟินแลนด์และสุดท้ายนะครับหลังจากที่ริกโยนของที่ถือมาให้นิกเราจะได้เห็น reaction ของริกจากที่นิกรับไปแล้วแบบนี้ครับซึ่งมันก็คือลีลาการรอคำขอบคุณแบบที่เราเห็นแกทำในหนังแบล็กวิโดว์กับนาตาชานั่นเองครับ
เอาสิ ชม เราฟังอยู่ จริง ๆ ไม่หรอก อยากได้ยินคำชม จริง ๆ นะ นั่นแหละ ใครก็อยากได้ยิน
ซึ่งไม่รู้ว่าพี่ริกเนี่ยแกคงนึกขึ้นได้หรือเปล่าครับว่าคนอย่างอีตาลุงนิกเนี่ยที่ทิ้งศพลูกน้องไว้2รอบคงไม่ขอบคุณอะไรแกเนี่ยแกก็เลยจะไปแบบนี้ครับ
ยินดีช่วย <gasps> อ้อแล้วก็
และเราจะพอได้เห็นว่าสิ่งที่ริกโยนไปให้นิกนั่นก็คือพาสปอร์ตหนังสือเดินทางของประเทศฟินแลนด์นั่นเองครับ 18 แหวนของแม่ตัดมาที่ซีนชั่วโมงการเรียนรู้พิธีเผาศพตามวัฒนธรรมสโคกันในซีนนี้นะครับในช่วงที่ต้องวางของบูชาก่อนจะเผาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าไกอาเธอวางแหวนของแม่เธอบนศพเทโรสครับ
ฉันมีแหวนของแม่
ซึ่งน่าจะเป็นแหวนแต่งงานของเทโรสกับโซเลนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดาผิดอีกครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ยผมก็เดาว่าแหวนแปลกๆที่วาร่าใส่ในตอนที่2เนี่ยเป็นแหวนแต่งงานแบบสโครซึ่งเราจะเห็นไกอาที่น่าจะยังไม่เคยแต่งงานมีแหวนแบบนี้เหมือนกันในซีนนี้ด้วยนั่นเองครับแต่แหวนเล็กๆที่นิ้วนางเนี่ยแหวนอะไรวะหรือว่าไกอาจะแต่งงานแล้วหรือเปล่าเนี่ยถ้าแต่งแล้วแต่งกับใครวะหรือว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะกันตั้งแต่เด็กแบบนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ยแต่ถ้าจะให้เดาก็คงเดาผิดอีกนั่นแหละครับเนอะ19ไล่ล่าพวกต่างดาวก่อนเหตุดีดนิ้วข้ามมาที่ซีนที่พิซิล่าแนะนำปรัชญาชีวิตสาวสโคให้ไกอาฟังพร้อมยกตัวอย่างสิ่งที่เธอพูดกับนิค ฟิวรี่ก่อนเหตุการณ์ดีดนิ้วนี่นะครับ
สิ่งสุดท้ายที่ฉันบอกฟิวรี่ก่อนเหตุดีดนิ้ว คือถ้าคุณมัวทุ่มเทเวลาทั้งหมดตามไล่ล่าพวกต่างดาว คุณอาจเสียพวกต่างดาวที่แต่งงานด้วย
ซึ่งเราจะเห็นการทุ่มเทไล่ล่าพวกต่างดาวให้สมคำพูดดังกล่าวใน End Credit Infinity War นั่นเองครับ
หน้าอะไร
พบยานหลายลำเหนือวากันดา
อัตลักษณ์พลังงานแบบที่นิวยอร์ก
ใหญ่กว่า10 เท่า
20 เมื่อ 15 ปีที่แล้วต่อเนื่องกันนะครับในขณะที่บทสนทนาไหลไปถึงเรื่องที่พิซิล่าเธอบอกว่ารักบ้านนี้
คือฉันรักบ้านนี้มากรักมันตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบเข้ามาดูบ้านเมื่อ15 ปีที่แล้ว
กับฟิวรี่เหรอ
ฟิวรี่มาด้วยในใจ
ซึ่งก็แง่ละครับเพราะว่าถ้าย้อนไป 15 ปีก่อนนับจากไทม์ไลน์ปัจจุบันที่น่าจะอยู่ที่ปี 2026 แล้วก็นะครับฟิวรี่ก็คงไม่ว่างมาด้วยแน่ๆครับเพราะคงมัวแต่ยุ่งเรื่องการเตรียมทีมอเวนเจอร์ในปี 2011 นั่นเองครับซึ่งในปีนั้นจะเกิดเรื่องราวเดอะฮักที่ย่านฮาเลมในนิวยอร์ก
เกินปีนึงแล้วที่คุณไม่หลุดเลย คุณคงไม่อยากอยู่สถิติแค่นี้
เรื่องราวของทอในเมืองเล็กๆที่นิวเม็กซิโก
เพราะเขานั่นไง
ข้าเหรอ
ปีที่แล้วโลกได้รับการมาเยือนจากมนุษย์ดาวอื่นที่มาพร้อมข้อพิพาทที่ต้องสังเวยเมืองเล็กๆ
และการตื่นจากแท่งไอติมของกัปตันโรเจอร์ด้วยนั่นเองครับ
ตามสบายทหาร
และในปีนั้นเนี่ยก็ยังมีการเริ่มสร้างตึกสตาร์คทาวเวอร์ที่เปปเปอร์ในฐานะ CEO ประกาศสร้างด้วยครับ
ทั้งหมดเนี่ยนะ เกิดได้เพราะคุณ
และโรดี้เนี่ยก็จะได้ชุดวอร์แมชชีนชุดใหม่จากโทนี่สตาร์คที่สุดท้ายโรดี้จะไปทำสีใหม่เป็นไอออนแพทริออตในหนังไอรอนแมน 3 นั่นเองครับ
ข้าคือไอรอนแพทริออต
ฟังนะชื่อ War Machine มันฟังรุนแรงเกินไป ชื่อนี้มันสร้างสรรค์กว่า
และก็เป็นปีที่โรดี้ได้รู้เรื่องสโคครั้งแรก
ประมาณ 15 ปี ตอนนั้นผมได้ดูบันทึกลับสุดยอดดูได้อย่างเดียว เป็นเรื่องมนุษย์ต่างดาว เผ่าพันธุ์ที่แปลงร่างได้
และเป็นปีที่อารอนเดวิดเจ้าเก่าก่อคดีและโดนตำรวจนิวยอร์กจับ2ครั้งเลยครับจนมีบันทึกในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของเจ้าตัวนั่นเองครับ
ฉันได้ยินเสียงเธอที่สะพานรู้ว่าเสียงผู้หญิงเป็นไง
21 เงื่อนไขสีเลือดของสโครเป็นยังไงกันแน่อันนี้เป็นข้อสังเกตครับที่ชวนคิดชัดเกี่ยวกับเลือดของสโครที่ไหลตามสถานการณ์ต่างๆครับเอาแค่เราเห็นใน episode นี้อย่างเดียวก่อนแล้วกันครับโดยที่เราจะเห็นในฉากที่หน่วยจู่โจมเนี่ยที่น่าจะบุกมาตามคำสั่งกาวิดในตอนต้นเรื่องซึ่งแล้วพอมาถึงเนี่ยก็โดนป้าพิซิล่ากับไกอายิงดิ้นกันเป็นแถวนี่นะครับเราจะสังเกตได้ว่าเลือดที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีแดงครับซึ่งเราอาจจะตั้งข้อสังเกตได้ว่าถ้าตายในร่างมนุษย์แบบเฉียบพลันทันทีเนี่ยเลือดจะเป็นสีแดงเหมือนของมนุษย์ที่สวมร่างก็เป็นได้เลยครับไม่ได้เป็นสีม่วงที่ออกมาตอนคืนร่างสโคเหมือนตอนของกาวิดซึ่งของเพกอนเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นสีแดงเหมือนกันครับของผอ.เดอริกเนี่ยก็ด้วยครับแต่ว่าของสโควิกเตอร์ดาวตันเนี่ยทำไมเป็นสีม่วงวะทั้งที่ตายในร่างมนุษย์ทันทีแท้ๆเหมือนกันเลยครับ22 หมายแดงอินเตอร์โพลในซีนที่สนามบินครับที่จุดตรวจคนเข้าเมืองเราจะเห็นนิค ฟิวรี่ปลอมตัวเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งที่หน้าตาเป็นไม้คล้ายดาราที่ชื่อโดนัลด์ซัตเทอร์แลนด์ดาราแคนาดานี่นะครับและต่อมาตรงนี้ครับเราจะได้เห็นหมายแดงของนิค ฟิวรี่ที่ออกโดยอินเตอร์โพลซึ่งเราจะได้ยินลิกเมสันพูดให้ฟังมาก่อนแล้วในซีนก่อนหน้านั่นเองนะครับ
ตำรวจสากลออกหมายแดง
โดยอินเตอร์โพลที่ว่านี่ก็คือองค์กรตำรวจสากลที่ปัจจุบันเนี่ยมี 195 ประเทศเกือบทั่วโลกเนี่ยเป็นสมาชิกว่าสั้นเลยนะครับแหม่แดงตรงเกาหลีเนี่ยแสดงว่าพี่คิมไม่เล่นด้วยสินะครับเนี่ยโดยก่อตั้งขึ้นในปี 1923 และสำนักงานใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่เมืองลียงในฝรั่งเศสครับซึ่งหมายแดงของอินเตอร์โพลจริงๆเนี่ยไม่ใช่หมายจับนะครับและอินเตอร์โพลเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจบังคับประเทศสมาชิกให้จับตามหมายแต่อย่างใดเลยครับมันจะอยู่ที่การตัดสินใจของประเทศสมาชิกเอง 100% เลยครับว่าจะจับไม่จับตามหมายก็ได้ครับซึ่งในปี 2019 ก็เคยมีเคสของตำรวจไทยที่พยายามจะขอความร่วมมือไปยังอินเตอร์โพลเพื่อขอออกหมายแดงจับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่เหมือนกันครับแต่สุดท้ายแล้วอินเตอร์โพลเนี่ยตีกลับมาเพราะทางไทยส่งหลักฐานที่เป็นเอกสารไปไม่ครบครับและนอกจากหมายแดงแล้วนะครับอินเตอร์โพลก็ยังมีหมายสีต่างๆให้เลือกออกตามสถานการณ์ต่างๆดังนี้เลยครับหมายเหลืองที่ใช้ออกตามหาผู้สูญหายหมายน้ำเงินเพื่อขอความร่วมมือรวบรวมข้อมูลสถานที่หรือกิจกรรมของบุคคลในหมายหมายดำเพื่อค้นหาข้อมูลของศพที่ไม่ปรากฏชื่อหมายเขียวเพื่อให้คำเตือนและข่าวกรองเกี่ยวกับบุคคลในหมายที่ทำผิดทางอาญาเพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำในประเทศอื่นครับหมายส้มเพื่อประกาศเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์บุคคลหรือวัตถุที่แสดงถึงภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่ใกล้เข้ามาหมายม่วงเพื่อค้นหาหรือให้ข้อมูลวิธีการที่อาชญากรใช้และหมายสีฟ้าของอินเตอร์โพลและคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับที่เป็นหมายสำหรับกลุ่มหรือบุคคลที่โดนคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติคว่ำบาตรนั่นเองครับ 23 Window View ซีนต่อมานะครับเราจะได้เห็นลุงแก่ๆคนเดิมเดินมาถอดวิกและแกะแมสพรางหน้าออกเผยเห็นว่าเป็นลุงนิค ฟิวรี่นี่เองครับซึ่งพอลุงนิกแกไปนั่งในรถกับป้าซอนย่าปั๊บเราจะได้ยินเสียงป้าแกพูดขึ้นปุ๊บแบบเหมือนเพิ่งจะเคยเห็นอุปกรณ์พรางหน้าอันนี้ครั้งแรก
งบวิจัยและพัฒนา 1,000 ล้านเหรียญวีดีโอเวลพลางได้แค่หน้าคุณเหรอแล้วทั้งตัวล่ะ
ซึ่งอุปกรณ์หน้ากากพรางหน้าที่เรียกว่า Widow Veil หรือ Prosthetic Veil หรือ Nano Mask นี่นะครับแหมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อเรียกเยอะๆให้เนี่ยให้มันคุ้มค่างบวิจัยหรือเปล่านะครับเนี่ยที่เราจะเคยเห็นนาตาชาโรมานอฟใช้มาแล้วในหนังกัปตันอเมริกา Winter Soldier และได้ใช้กันอีกหลายครั้งในหลายๆ คนเหมือนกะว่าจะใช้คุ้มงบวิจัยใน Agent of S.H.I.E.L.D. และเห็นคารอนชาร์เตอร์ใช้ในซีรีส์ Falcon and Winter Soldier และนาตาชาเนี่ยเธอใช้อีกทีในหนัง Black Widow นั่นเองครับซึ่งจริงๆเนี่ยจะมีบทพูดที่น่าสนใจต่อด้วยนะครับ
นั่นรุ่นใหม่กว่านี้รุ่นนี้ยัง
แหมแบบทั้งตัวเนี่ยคงแปลงร่างได้เหมือนสโคอย่างนั้นสินะครับแหมแล้วเมื่อไหร่จะวิจัยเสร็จนะครับป่าเนี่ยแล้ววิจัยหน้ากากเนี่ยยังเสียค่าวิจัยพันล้านถ้าทั้งตัวเนี่ยคงไม่ปาไปหมื่นสองหมื่นล้านเลยนะครับเนี่ย24 Audacity และในซีนต่อมาครับก่อนป้าซอนย่าจะออกรถแกเปิดเพลง Audacity ของ Stormzy ที่เป็นแรปเปอร์ชาวอังกฤษซึ่งเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาในปี 2019 ครับโดยในเพลงเนี่ยมีเนื้อเพลงที่มีประเทศไทยด้วยนะ
ฟังแนวเนี้ยเนอะ
ใช่แน่นอนฉันฟังแนวนี้แหละ
25แหม่เดี๋ยวนี้ใครมันไม่เป็นสโครมั่งเนี่ยข้ามมาที่ซีนที่ลุงป้าหลั่นล้าขับรถในฟินแลนด์มาที่จุดที่อยู่ห่างชายแดนรัสเซีย 294 กิโลเมตรนี่นะครับซึ่งคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยจะมีช่วงบทสนทนาที่ฟิวรี่บอกเรื่องโรดี้เป็นสโครให้ป้าซอนย่าฟังและป้าแกก็มีคำพูดสวนออกมาแบบนี้ครับ
แม่เดี๋ยวนี้ใครมันไม่เป็นสโครมั่งเนี่ย
ซึ่งบทพูดของป้าแกเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมือนบิ้วให้คนดูคิดว่าเรื่องราวการลุกลานของพวกสโครในซีรีส์นี้เนี่ยมันจะยิ่งใหญ่มากมายเยอะแยะเหมือนกับใน comic Secret Invasion ที่ฮีโร่เนี่ยก็เป็นสโครกันได้ทุกคนหมดนั่นเองครับแม่ทั้งที่ในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นโรดี้เป็นสโครแค่คนเดียวแค่นี้เนี่ยนะ 26 งานเก็บเกี่ยวต่อเนื่องกันครับที่ฟิวรี่จะพูดต่อถึงงานเก็บเกี่ยวที่เป็นเป้าหมายของกราวิดซึ่งเราจะได้ยินฟิวรี่อธิบายถึงงานเก็บเกี่ยวให้ป้าซอนย่าฟังแบบนี้ครับ
ทีมอเวนเจอร์แทบทุกคนเสียเลือดตอนที่สู้ศึกบนโลกนี้ แม้แต่แครอนแดนเวอร์ส
แม่แครอเดนเวอร์เนี่ยเราก็คงเห็นเลือดตกยางออกกันก็ไอ้ดอกเนี่ยแหละครับเนี่ยและถ้าตามที่ป่าแกพูดเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้เห็นป่าแกไปยืนเก๊กในงานศพโทนี่สตาร์กนั่นเองครับและตามที่แกพูดครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นการจุดประกายให้กาวิดสร้างเครื่องสร้างซูเปอร์สโครขึ้นมาโดย DNA ของเวนเจอร์เนี่ยถ้าเราพิจารณาดูแล้วเนี่ยฮีโร่ที่มีพลังเหนือมนุษย์ระดับ super soldier เนี่ยอย่างพวกกัปตันโรเจอร์บักกี้ทีชาร่าเนี่ยก็น่าจะเอา DNA ไปใช้ได้เหมือนที่ในอดีตในซีรีส์เอเจนต์คาร์เตอร์เนี่ยจะมีประเด็นแย่งชิงเลือดของสตีฟโรเจอร์เพื่อแกะสู่ super soldier serum กันนั่นเองครับแต่มันก็จะน่าคิดตรงที่ว่าพวกสโคปกติในระดับพลังก็คงจะอยู่ในระดับเดียวกับพวก super soldier อยู่แล้วหรือเปล่าครับจะเอา DNA ของพวกนี้ไปทำไมครับหรือถ้ามองพวกที่เหนือจากนั้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเช่นพวกทอฮักหรือไปจนถึงกัปตันมาเวลเนี่ยก็น่าสนใจเลยครับว่าจะเอาไปใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งตรงๆให้ได้ไปอีกขั้นหนึ่งครับซึ่งอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างที่จะฉายในตอนหน้าเนี่ยบางทีเนี่ยซีนนี้เนี่ยกาวิดอาจจะใช้ DNA ที่เป็นพลังจากฮักก็เป็นได้เลยครับแต่ DNA พวกจอมเวทอย่างพวกวองด็อกเตอร์สเตนเนี่ยถ้าประสานกันแล้วเนี่ยจะใช้เวทมนต์ได้ไหมครับก็น่าคิดเลยครับแต่ถ้ายึดหลักการตามนี้เนี่ยก็คงใช้ได้นะมั้งครับ
คุณรู้ได้ยังไงว่าคุณเป็นพ่อมดอะเพราะว่ายายผมบอกว่ามันอยู่ในสายเลือด บางครั้งผมก็รู้สึกจุกจิกในมือนะ
ป่วยก็ไปหาหมอสิ
แต่ของวันด้าเนี่ยน่าจะต่างไปนิดหน่อยครับเพราะพลังของเธอเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาจากสายเลือดครับแต่ก็สงสัยครับพวกฮีโร่ระดับคนธรรมดาเนี่ยจะเอา DNA ไปทำไมกันครับหรือว่าถ้าได้มาแล้วเนี่ยอย่างของคลินเนี่ยจะทำให้ยิงธนูแม่นขึ้นหรือเปล่าครับหรือของโทนี่เนี่ยอาจจะทำให้ฉลาดขึ้นไหมหรือของสกอตแลงเนี่ยถ้าได้มาแล้วเนี่ยจะมีความสามารถเล่นมายากลหรือเปล่ามั้งครับหรือของแซมวิลสันเนี่ยได้ไปก็คงกู้เงินธนาคารไม่ผ่านหรือเปล่าแต่ที่ดูจะยุ่งยากสุดก็คือพลังแมงมุมของสไปเดอร์แมนนี่แหละครับถ้ากาวิดได้ไปแล้วเนี่ยก็คงเอามาใช้ในซีรีส์นี้ไม่ได้ละครับเพราะมาเวลคงต้องไปขอลิขสิทธิ์กับโซนี่ก่อนนั่นเองหรือเปล่าครับแหม่หลังๆนี้ออกจะเลอะเทอะนะครับเนี่ย27 สุสานแบบสแกนดิเนเวียฉันน่าจะเอาเคียวมาด้วยข้ามมาที่ซีนที่ลุงป้าเดินมาหน้าสุสานและป้าซอนย่าแกจะยิงมุกแต่จะเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ
Scandinavian cemetery. Should have brought my scythe.
ซึ่งเมื่อแปลเป็นไทยแล้วจะแปลได้ความว่าสุสานแบบสแกนดิเนเวียฉันน่าจะเอาเคียวมาด้วยซึ่งป้าแกคงจะหมายถึงแกจะเบียวเป็นกิมริปเปอร์ที่เป็นเทพแห่งความตายที่มือถือเคียวที่มาพร้อมชุดคลุมสีดำซึ่งตามความเชื่อของชาวสแกนดิเนเวียตั้งแต่ยุคเก่าเนี่ยเดิมทีเนี่ยจะนับถือเฮลหรือเฮราเท พีแห่งความตายเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายครับก็เฮราเดียวกับที่มาเวลเอามาใช้ในหนังทอเล็กนาล็อกนั่นแหละครับแต่ต่อมาเนี่ยจะเปลี่ยนความเชื่อเป็นเอารูปลักษณ์ของกิมริปเปอร์ที่ถือเคียวในชุดคลุมสีดำมาแทนในภายหลังครับเรียกว่าเฮราตกกระป๋องไปเลยครับแต่ถ้าเราฟังเสียงภาษาไทยนะครับก็จะฉีกไปเล่นมุกเชงเม้งแบบนี้เลยครับ
สุสานแบบสแกนดิเนเวีย นึกถึงวันเชงเม้งนะ
28 คำสลักบนป้ายหลุมศพและต่อเนื่องกันเลยครับกล้องจะพาสายตาเราให้ไปเห็นคำสลักบนป้ายหลุมศพของนิค ฟิวรี่ที่แปลเป็นไทยได้ว่าไม่มีผู้ใดยิ่งใหญ่กว่าคือผู้ซึ่งที่จะสละชีวิตของตนเพื่อเหล่ามิตรสหายของตนที่ประโยคนี้จะเป็นคำตัดของพระเยซูก่อนถูกตรึงไม้กางเขนที่มาจากพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นั่นเองครับแต่ว่านะตั้งแต่ดูซีรีส์นี้มาเนี่ยเห็นแต่เหล่าสหายเนี่ยสละชีพเพื่อฟิวรี่ฝ่ายเดียวเองนะครับเนี่ยยังไม่ได้เห็นฟิวรี่สละชีพเพื่อใครเลยครับ29 ฟิวรี่ผู้ลุยเดียวและในซีนต่อไปนะครับที่ป้าสัญญาถามว่าทำไมไม่เรียกฮีโร่มาช่วยฟิวรี่ก็จะพรรณนาถึงเหตุผลเชิงอุปมาอุปไมยเหมือนช่วยแก้ตัวแทนค่ายมาเวลที่ไม่ทุ่มงบจ้างนักแสดงฮีโร่คนอื่นมาช่วยในซีรีส์นี้เลยสักคนครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยพลังสมองที่แม่ให้มาและพลังที่เมียส่งผ่านมาที่แหวนที่นิ้วถ้าสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ไหวเขาคงกลายเป็นฝุ่นซึ่งจริงๆใน Infinity War เนี่ยเราเคยเห็นลุงแกเป็นฝุ่นมาแล้วอย่างที่พูดรอบหนึ่งนั่นเองครับ
บรรลัยนะ
30 ซูเปอร์ฮีโร่จากฟ้าเก็บตกฉากสนทนาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับไอ้ตรงที่เหมือนทั้งลุงทั้งป้าเนี่ยโฟกัสแต่ฮีโร่ที่อยู่บนฟ้าแหละครับ
ฟิวรี่ทำไมคุณไม่เรียกเพื่อนๆจอมพลังให้ลงมาช่วยล่ะ
ซึ่งเราก็เห็นไปแล้วว่าเพื่อนจอมพลังที่ไม่ยอมเรียกลงมาช่วยเนี่ยซึ่งถ้าว่ากันตามบริบทนี้เนี่ยมันชวนให้นึกถึงโมนิก้าแลมโบที่อยู่กับฟิวรี่ที่สถานีสอดจากในตัวอย่างเดอะมาเวลนั่นเองเลยครับ
เราจะมัวแต่หวังให้ซูเปอร์ฮีโร่จากฟ้าเหาะลงมาช่วยตลอดไม่ได้
และที่ฟิลลี่พูดซึ่งมันก็จะนึกถึงกัปตันมาเวลคนเดียวจริงๆเลยนะครับเนี่ยแม่ชงกันมาขนาดนี้เนี่ยมันเลยคิดว่ามันเหมือนช่วยกันโปรโมทหนังเดอะมาเวลที่กำลังจะเข้าฉายในโปรแกรมต่อไปแปลกๆเลยครับ31มีหลุมศพทั่วไปหมดมาต่อกันครับที่เราจะได้ยินป้าสัญญาที่พูดเหมือนเพิ่งได้ดูหนังกัปตันอเมริกาภาค2 Winter Soldier มาอย่างนั้นแหละครับ
มีหลุมคุณกี่หลุมเนี่ย
มีหลุมศพผมทั่วไปหมด
ซึ่งจากคำตอบแบบหน้าตาเฉยของฟิลลี่เนี่ยจะคิดได้ว่าก็น่าจะมีอีกหลายหลุมเลยครับแต่ที่เราเคยเห็นกันไปแล้วก็ในหนังกัปตันภาค2ที่ว่านั่นเองครับซึ่งข้อความที่สลักบนหลุมศพเนี่ยก็จะแปลเป็นไทยได้ว่าทางของคนชอบธรรมซึ่งมันก็เป็นวลีที่ตัวละครของลุงซามูเอลแจ็กสันพูดก่อนจะฆ่าคนในหนัง Pulp Fiction นั่นเองครับ
The path of the righteous man is beset.
และข้อความนี้เนี่ยจะเป็นข้อความในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมครับที่ความหมายจะเกี่ยวกับพระพิโรธของพระเจ้าที่สอดรับกับข้อความบนป้ายหลุมศพใหม่ที่มาจากคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ที่ว่าด้วยความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์นั่นเองครับ 32 หลอดเก็บงานเก็บเกี่ยวและในซีนต่อไปครับเราจะเห็นกลไกสุดล้ำที่ใช้ลมปากของนิกเปิดป้ายหลุมศพที่จะเผยเห็นหลอดเก็บ DNA ที่เรียกว่างานเก็บเกี่ยวที่มองดูก็ไม่รู้ว่าเก็บ DNA ของฮีโร่กี่คนไว้ครับหรือถ้าเป็น DNA ของคนเดียวเนี่ยจะเป็นเลือดของแครอลเดนเวอร์ไหมครับขาวแง่อย่างนี้ครับซึ่งก็อย่างว่าแหละครับหลอดใสๆแบบนี้ครับมองยังไงเนี่ยก็พาให้นึกถึงหลอดกาวร้อนทุกทีเลยสินะครับ33 สัญลักษณ์เฟนลินและต่อเนื่องกันครับฟิวรี่จะเข้าไปในสุสานที่ช่องเก็บอัฐิที่เป็นแบบสแกนตาสุดล้ำนี่นะครับจะเก็บแจ็คเก็ตตัวใหม่แล้วก็ที่ปิดตาและก็ปืนใหม่หนึ่งกระบอกที่ซีนนี้เนี่ยเหมือนเป็นซีนใส่ชุด suit up สุดเท่ของป่านนิกแกเขาละครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้ามีของแค่นี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเก็บหลายๆช่องทำไมครับให้เปลืองช่องเก็บครับยุ่งยากเปล่าๆครับรวมเป็นช่องเดียวกันไปเลยสิครับและสแกนทีเดียวจบแล้วก็เอามาใส่มันจะดูไม่ยุ่งยากไหมครับซึ่งถ้าเรากลับไปดูที่หน้าช่องสแกนตานี่นะครับจะมีภาษากำกับที่เขียนด้วยอักษรรูนที่ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยครับและสัญลักษณ์รูปที่คล้ายหมาป่าซึ่งถ้าสันนิษฐานตามวัฒนธรรมสแกนดิเนเวียแบบนี้เนี่ยก็คงเป็นสัญลักษณ์รูปหมาป่าเฟนรินแน่นอนครับซึ่งก็เป็นเฟนรินเดียวกับที่โผล่มาในทอเล็กนาล็อกนั่นแหละครับ34 ฉากพร้อมลุยสุดเท่และหลังจบซีนใส่ชุดสุดเท่เนี่ยเราจะได้นิค ฟิวรี่เวอร์ชั่นพร้อมลุยมา1 EA ครับพร้อมกับที่จะไม่ลืมโทรไปท้าทายวายร้ายคู่ปรับแบบนี้ด้วยครับ
ได้ฤกษ์แล้ว มันลุยให้มันจบ
ก็ต้องตามลุ้นกันแล้วครับว่าลุงแก่ๆกับปืนโง่ๆเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้กับซูเปอร์สโครที่มีพลังปานนั้นได้ครับเพราะเท่าที่เห็นในตัวอย่างตอนหน้าเนี่ยก็เตรียมขิดกันเลยนะครับเนี่ยก็อย่าลืมตามไปดูแกในตอนสุดท้ายกันด้วยแล้วกันครับและคลิปนี้เนี่ยก็ลากันไปแค่นี้แล้วครับผิดพลาดประการใดคลิปออกช้าตรงไหนเนี่ยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับแหมบ่นเรื่องคลิปออกช้าทุกคลิปเลยครับคือว่าทำงานคนเดียวครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับและคลิปนี้เนี่ยก็ไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับถ้าจะกรุณากันนะครับก็ไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ